นายหน้าแบบไหนที่ตลาดต้องการในตอนนี้ ข้อแรก 1 คุณต้องมีความรู้ในสิ่งที่ขาย คุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะขาย คุณต้องมีความรู้ในตลาด local หรือตลาดที่คุณอยู่ ข้อ 2 คุณต้องขายความจริง ไม่ล้อเล่นกับความฝันของคนอื่น ไม่ล้อเล่นกับความฝันของลูกค้า การซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือเป็นคอนโด ไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน คือมันเป็นความฝันของคนหลาย ๆ คน บางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิต บางคนก็หาเงินเก็บหอมรอมริบกว่าจะได้บ้านเป็นหลัง กว่าจะได้บัตเจตมาลงทุน ฉะนั้นการเป็นนายหน้าที่ดีต้องไม่ล้อเล่นกับความฝันของคนอื่นนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปเลยค่ะ ต้องขายความจริง เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ คุณต้องขายความจริง ความจริงมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ทรัพย์แต่ละตัวหรือว่าทรัพย์แต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีเราสามารถพูดได้ข้อเสียเราก็สามารถแนะนำลูกค้าได้ การที่เราขายบางทีมีแต่ข้อดีข้อดีข้อดี และข้อดีเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกว่าเขาถูกขาย เพราะคนเราจะไม่มีใครชอบถูกขาย คือเราต้องมีข้อที่แนะนำหรือว่าจุดบกพร่อง หรือจุดที่แบบสามารถแนะนำลูกค้าเป็นคีย์อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างโครงการนี้อาจจะเดินทางไป สถานที่ต่างๆ แถมอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้าย <laughs> คุณต้องดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะอะไรรู้ไหมคะ การที่เราดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกที่เขาติดต่อเราเข้ามา แล้วจนปิดการขายจนโอนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเขาประทับใจเราเนี่ยนะคะ เขาสามารถแนะนำหรือว่าเขาเรียกว่า referral อะค่ะ แนะนำเพื่อนแนะนำคนอื่นที่จะมาลงทุนหรือที่อยากจะมาซื้อบ้าน แนะนำให้เราเป็นผู้ดูแลต่อ แล้วการปิดการขายของ referral หรือเพื่อนแนะนำเพื่อนมาเนี่ย การปิดการขายเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากค่ะ แค่ทำสิ่งนี้ก็คุณจะเป็นนายหน้าที่ตลาดต้องการได้แล้ว